สวัสดีทักทายวันเสาร์ค่ะเพื่อนๆ วันนี้ออกมาหน้าบ้าน หิมะกำลังตก เพื่อนๆดูทางเดินไปโรงจอดรถ นี่คือทางเดินนะคะ โรงจอดรถ หิมะตกอีกแล้วขาวโพลนอีกแล้วค่ะ เพื่อนๆดูบันไดมองไม่เห็นขั้นบันไดเลยนะ อันนี้เป็นภูเขานะคะ หลังบ้าน ภูเขาหลังบ้านค่ะ ใส่รองเท้าหนาแล้วนะคะ ใส่รองเท้าหนาเพื่อนๆมาดูรองเท้า โรงจอดรถคุณสามีค่ะ มุมกล้องเพื่อนๆไม่เห็นสโนว์ไม่เห็นหิมะกำลังตกเนาะ มุมกล้อง ตรงนี้เป็นหลุมคุณสามีก็เลยเอาไม้มาปักนะ ตรงนี้เป็นหลุมเป็นบ่อค่ะ สามีก็เลยเอาไม้มาปักจะได้ไม่เดินตกหลุมนะ แล้วก็ราวตากผ้า หิมะหนาเลยค่ะ หิมะหนาเลยค่ะ กลับกล้องมาให้เพื่อนๆดูขาวๆ ดูซะก่อน ตอนแรกพัดว่าพัดเห็นหิมะเพื่อนๆพัดก็เลยออกมา <laughs> หลังคาก็มีหิมะเกาะค่ะ หลังคาบ้านก็มีหิมะเกาะ พัดว่าพัดเห็นหิมะพัดก็เลยเดินออกมาค่ะเพื่อนๆ แต่ทำไมเวลาเดินออกมามีความรู้สึกเหมือน ฝนตก <laughs> เวลาเดินออกมา มีความรู้สึกเหมือนฝนตกค่ะเพื่อนๆ แต่ตอนดูอยู่ในบ้านรู้สึกว่าหิมะตกนะ ตอนอยู่ในบ้านรู้สึกว่าหิมะตกนะ ห้องนอนสองคนตายายค่ะ สวยไหมคะเพื่อนๆ สวยไหมคะ อันนี้เป็นภูเขาด้านข้างของบ้าน ภูเขาด้านหลังของบ้านค่ะ พัดเข้าออกได้ทั้งสองบ้านเลย ประตูตรงนี้พัดก็เปิดแล้วนะเพื่อนๆ เปิดประตูแล้วค่ะ หิมะเปลี่ยนเป็นฝนแล้วค่ะเพื่อนๆ หิมะเปลี่ยนเป็นฝนแล้วค่ะ หิมะหนามาก หิมะหนามาก ขาวโพลนเลยค่ะ ขาวโพลนเลยค่ะ มาเดินเล่นหน้าบ้านกัน มาเดินเล่นหน้าบ้านกัน <laughs> หน้าบ้านแล้วนะ หิมะหนักมากค่ะ ต้นไม้ล้มหมดแล้วเพราะหิมะหนัก น้ำหนักหิมะเยอะ ทะเลสาบค่ะเพื่อนๆ ขึ้นบันไดกันค่ะ ขึ้นบันได ถ้าสามีจะไปทำงานต้องมากวาดหิมะออกให้คุณสามีเดินนะคะเนี่ย หรือถ้าสามีไปทำงานก็เขาจะต้องเผื่อเวลาทำความสะอาด ปัดกวาดหิมะก่อนนะคะ ต้องเผื่อเวลาเนาะ ขอบคุณทุกการติดตามในช่อง Renu in นอร์เวย์ นะคะ สวัสดีค่ะ